ทรงสืบสานบ้านเมืองต่อเนื่องยุค ทรงรักษาผาสุกสืบสมัย ทรงต่อยอดยั่งยืนผืนผ้าไทย สืบสายใยไอศูนย์ภูลพิพัฒน์ ยี่สิบแปด กรกฎาคม อุดมฤกษ์ อรุณเบิกบายศรีละวีจรัส นภาผ่องส่องใสร่มไตรรัตน์ ใต้ร่มฉัตรเทิดไตรลงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายอานนท์เหลืองบริบูรณ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคม รักษาราชการแทน อธิบดีกรมเจ้าท่า พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า